สวัสดีครับเจอกันอีกแล้ววันนี้เรามีของเล่นชิ้นใหม่มาแนะนำอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เป็นชุดตกปลานะครับวันนี้เราพร้อมเลยกับอยู่สถานที่ริมทะเลเราพร้อมที่จะตกปลาแล้ววันนี้เรามีของเล่นชิ้นใหม่มาดูกันเลยว่าข้างใน จะมีอะไรกันบ้าง
ต้องไปเล่นแถวๆนะ
โอเคเดี๋ยวเราแกะกันก่อนนะครับว่าดูข้างในก่อนว่ามีอะไรนี่เริ่มเลย เอาไปชี้ช่วยหน่อยสิครับแกะออกมาข้างในมีอะไรโอ้โหนี่มีปลานะครับ นี่เลยมีปลาเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวเรามา แกะ ดูข้างในกันเลย นี่มีอะไรกันมั่งเดี๋ยวเทออกมาเลยครับ ทันทันโอ้โห มีอะไรมั่ง อ้าวพิชินี่มีเขามีอ่างน้ำให้ด้วยนะคะ นี่เป็นอ่างนะครับเดี๋ยวลองแกะเลยพิชิแกะเลย ว้าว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  โอ้นี่เป็นปลานะครับนี่ปลาทะเล อยู่ที่ทะเลกันเลยนี่โอ้โห เดี๋ยวเราไปตกปลาริมทะเลกันเลยนะคะ โอ้ยนี่มีกุ้งด้วยโอ้ยมีเบ็ด2 อัน พี่ชิ โยโยวันนี้เราพร้อมที่จะตกปลากินกันแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าเอาไปใส่น้ำเลยพี่ชิ
เดี๋ยวต้อง
โอเคเดี๋ยวเราใส่น้ำกันก่อน นี่ โอ้ทุกคนมาเดี๋ยวเรามาทดสอบ เดี๋ยวเรามาลองตกปลากันเลยเดี๋ยวนี่ปลามีปลามีปลานี่นี่นี่เดี๋ยวก็ลองตกนี่เบ็ดของเรานะครับ โอ้ว้าว เย่ดิ ไหนลองดิลองดิ โอ้ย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  โอ้ติดแล้วติดแล้วโอ้ได้แล้วได้แล้วพี่กี้ได้แล้วว้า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 วจับ เย่ สุดยอดเลยทุกคน ได้แล้วตัวหนึ่งจะเอาเบ็ดมาอีกสิ โอ้นี่เราได้แล้วตัวหนึ่ง เดี๋ยวตกอีกสิ โอ้ได้อีกแล้วเฮ้ โอ้ สองตัว นี่เอาอีกสิทดสอบก่อน เย้ สามตัวแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกกุ้งตกกุ้งนี่ กุ้งกุ้งกุ้งว้าวว้าวไม่ได้วะ กุ้งกุ้งกุ้งเย้ฮู้ได้กุ้งแล้วนี่ โอ้โหสุดยอด
เรามีเบ็ด2 อันครับ
มีเบ็ด2 อันนะครับวันนี้เราจะตกปลากันทั้งวันเลย ลองอีกครั้งสิ เย้โอ้โหได้อีกแล้วเป็นไงทุกคน เป็นไง เดี๋ยวเราจะลองไปตกที่ทะเลกันเราจะไปลองตกที่ทะเลกันบ้างนะครับมันมีปลาให้เราตกไหม ไปเจอกันนะครับ ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราจะไปลองตกปลากันที่ทะเลจริงๆนะครับ โอเคฝากติดตามด้วยนะครับ